สวัสดีครับ อยู่กับผมหนุ่มเหนือ comment นะครับ ใกล้จะถึงเทศกาลสงกรานต์กันแล้วนะครับ อีกไม่กี่วันก็จะถึงกันแล้ว ถ้าเอ่ยชื่อคำว่าเทศกาลสงกรานต์ผมว่าคนส่วนใหญ่ทั่วโลกเขาก็จะนึกถึงประเทศไทยเลย เพราะสงกรานต์มีชื่อเสียงมาก ผมว่าน่าจะติด1 ใน 10ที่คนทั่วโลกรู้จัก มันก็ไม่ได้มีแค่ประเทศไทยเราครับที่จัด แต่ต่างประเทศเขาก็จัดเหมือนกัน แต่เขาไม่ได้เคลมนะครับ เขาก็ยังใช้เทศกาลสงกรานต์ของไทยอยู่ เช่นที่ฮ่องกงนะครับ ฮ่องกงคึกคักร่วมจัดงานสงกรานต์ครั้งแรกในรอบ 3 ปีหลังวิกฤตโควิด งานเทศกาลสงกรานต์ของไทยนะครับที่จัดขึ้นในย่านเกาลูนของฮ่องกงในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ เพื่อฉลองปีใหม่ไทยนะที่จัดขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบ 3 ปี หลังจากที่มันมี โรคระบาดของโควิดเข้ามาเลยครับ คือทางด้านไหวชีซิงนะครับ กรรมการผู้จัดของหน่วยงานด้านพัฒนาเมืองนะครับ เผยว่าเขตเกาลูนถือเป็นเขตพื้นที่ที่มีร้านค้าที่มีเอกลักษณ์ มีสินค้ามากมายหลายอย่างครับ มีร้านอาหารไทย มีคนไทยอยู่อาศัยอยู่จำนวนไม่น้อยนะครับ ทางการก็เลยให้คำมั่นสัญญาว่าจะรักษาเอกลักษณ์ รวมถึงความมีชีวิตชีวาของชุมชนไทยในเมืองนี้ต่อไปนะครับ แต่ผมว่า ฮ่องกงเขาก็ดีนะครับ ผมว่าเขาก็รักคนไทยอยู่นะ โดยทางการเขตของเกาลูนตั้งเป้าจะสร้างแฟลตที่อยู่อาศัยมากกว่า 4,000 แห่ง ในเมืองเกาลูนซิตี้ ซึ่งเป็นพื้นที่เขตที่มีพี่น้องชาวไทยอาศัยอยู่กันอย่างหนาแน่น งานสงกรานต์ที่ฮ่องกงในปีนี้ มีผู้คนสนใจเข้าร่วมงานจำนวนไม่น้อย พ่อค้าแม่ค้าชาวไทยในย่านดังกล่าว เชื่อว่าการจัดเทศกาลสงกรานต์ที่มีส่วนช่วยให้ธุรกิจในพื้นที่กลับมาคึกคักอีกครั้ง พร้อมทั้งคาดว่ายอดขายในเทศกาลสงกรานต์ปีนี้จะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว หลังจากที่หยุดชะงักลงเพราะพิษโควิดนะครับ นับเป็นบรรยากาศที่ชวนให้เย็นชุ่มฉ่ำท่ามกลางสภาพอากาศที่มันร้อนจัดนะครับ ก่อนที่จะถึงเทศกาลในประเทศไทยเรานะครับ จะเปิดฉากขึ้นอย่างเป็นทางการในวันที่ 13 เมษายนนี้นะครับเนาะ เรา ก็ลองไปฟังความคิดเห็นของคนทั่วโลกเขานะครับ ว่าจะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเทศกาลสงกรานต์นี้อย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวลองเราไปฟังกันเลยนะครับ เรามาฟัง comment แรกกันเลยนะครับ สวัสดีปีใหม่ชาวกัมพูชา ชาวไทย และชาวเนปาล และชนเผ่าพื้นเมืองทุกคน พวกเราที่นี่ก็เฉลิมฉลองปีใหม่ของพวกเราที่อินเดียด้วยเช่นกัน อันนี้จากอินเดียนะครับ comment ต่อมา สวัสดีปีใหม่ชาวเมียนมา ชาวไทย ชาวลาว และชาวกัมพูชาทุกคน พวกเรากำลังเฉลิมฉลองด้วยกัน เรามีวัฒนธรรมและประเพณีเดียวกัน ขอให้สนุกและมีความสุขจากเมียนมา comment ต่อมานะครับ สวัสดีปีใหม่ชาวกัมพูชา ชาวไทย ชาวลาว และชาวเมียนมา พวกเราทุกคนสนุกสนานกับช่วงเทศกาลที่มีความสุขในการที่จะได้กลับบ้านเกิดต่างจังหวัด เพื่อพบกับพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย และผู้อาวุโสที่เราเคารพรักจากกัมพูชา comment ต่อมานะครับ ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยในวันที่ 13-15 เมษายนวันสงกรานต์เป็นวันปีใหม่ของฉัน และวันครอบครัวของฉัน เทศกาลที่สนุกสนานมาก สวัสดีปีใหม่นะครับทุกคนจากประเทศไทยนะครับ comment ต่อมานะครับ สวัสดีปีใหม่ไทย ฉันอยู่ที่นั่นหลายปีก่อน และฉันก็ได้สัมผัสเทศกาลสงกรานต์ของคุณ มันสนุกจริงๆ ขอบคุณครับ ฉันรักปายประเทศไทย จากฟิลิปปินส์ สุขสันต์วันสงกรานต์สำหรับทุกคนในประเทศไทย จากออสเตรเลีย เทศกาลสงกรานต์เป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการเฉลิมฉลองปีใหม่ และเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม สวัสดีปีใหม่ไทย จากอังกฤษ เรามีประสบการณ์หลายปีในหมู่บ้านเล็กๆ ใกล้กับอำเภอหล่มสัก มันเป็นสิ่งที่บ้าที่สุดที่ฉันเคยได้เห็นมา และมันก็สนุกมากๆ ในปีใหม่ไทยจากอังกฤษ เราเฉลิมฉลองสงกรานต์ที่เกาะเต่า และมันก็ยอดเยี่ยมมาก สนุกสนานมากทั้งการเล่นน้ำสาดน้ำและเสียงดนตรี รักประเทศไทยจากอังกฤษ comment ต่อมา เป็นปีใหม่ของชาวกัมพูชาด้วยเช่นกัน สวัสดีปีใหม่ชาวกัมพูชา จากกัมพูชา comment ต่อมา เฉลิมฉลองในศรีลังกาด้วยเช่นกันและทางอินเดียตอนใต้ เป็นปีใหม่เมืองของชาวทมิฬจากศรีลังกา comment ต่อมา สุขสันต์วันสงกรานต์ประเทศไทย เป็นหนึ่งในเทศกาลที่น่าหลงใหลที่สุด ที่ฉันเคยฉลองมา ขอให้สนุกสนานนะครับทุกคนจากภูฏาน comment ต่อมา ฉลองเทศกาลทิงยานเมียนมา เทศกาลเล่นน้ำและปีใหม่จากเมียนมา comment ต่อมา หลายปีก่อนเราอยู่เกาะสมุย พวกเราจึงได้มีส่วนร่วมกับเทศกาลน้ำด้วย พวกเราหัวเราะเฮฮากันมาก จากอังกฤษ comment ต่อมา สวัสดีปีใหม่นะประเทศไทย แต่ได้โปรดประหยัดน้ำด้วยนะ จากประเทศอินเดีย comment ต่อมา มันก็เป็นปีใหม่ของเมียนมาด้วยเช่นกัน พวกเราเรียกมันว่าเทศกาลทิงยาน สวัสดีปีใหม่ทุกคนจากเมียนมา comment ต่อมา สวัสดีปีใหม่แต่ชาวพุทธผู้อ่อนน้อมถ่อมตนทุกคนในดินแดนแห่งความสุข สวัสดีปีใหม่ไทย comment ต่อมา มีความโชคดีพอจะได้สัมผัสประสบการณ์3ครั้ง มันเป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นได้ใจมาก สวัสดีปีใหม่จากอังกฤษ ก็จบลงไปแล้วนะครับ ก่อนจะจากกันไปผมขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัย และมีความสุขกับเทศกาลสงกรานต์นะครับ และอย่าลืมช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ